อืมถือว่าคักแล้วเนาะ
โดย
สิได้ย้ายลงไปทางพุ่นคือเก่า
โดย
อืมสิได้โค้งไปทางนี้อีก ถ้าฝนตกแห้งๆใส่กุ๊บแม่นบ่
โดย โดย
อืมดีใจดำเด้อที่มีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นช่วยเข้ามาเรื่อยๆเนาะมันแห่ทรายนี่ได้ซะเรือบ่นี่หรือว่าสิเฮ็ดแบบเพิ่น
โดย โดย ไม่ใช่ เหลือแล้ววะฉันจะซ่อนเข้า
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนบ่ว่าพี่น้องพังลาวหรือพี่น้องพังไทยเนาะหรือว่าพี่น้องต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องสาวบัวอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องโดยเนาะกลับมาพบมาพอกับสาวบัวมื้อนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็คือบ้านน้องแรงน้อยคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเนาะตอนนี้ก็พุ่นพ่อแม่พี่น้องเนาะท้องผ้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มืดครึ้มเนาะป้าพุ่น ทางเข้าบ้านอา ของน้องแดงน้อยเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็คือเปื้อนนะ ก็ถือว่าน้ำก็ได้แน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทางช่างเพิ่นก็ถือว่ายังบ่ได้กลับเนาะพ่อแม่พี่น้อง อืมเดี๋ยวเราไปทักทายสบายดีทั้งน้องเพิ่นก่อน เฮ็ดหยังเด้ ตอนนี้ก็พ้นเริ่มลงมิดแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสบายดีน้องละ โดยเฮ็ดหยังนะ ฮะ
อยู่หน้าไว้
หยุ่มน้ำไว้
เออ
อืมไว้แบบเวลาเอาถ้วยเอาบวงมาล้างนี่บ่
เออ
อืม เป็นไงมื้อนี้ทั้งพี่ฝนตกแห้งอยู่บ่
กับกะแห้งอยู่
อืมตอนนี้ก็ถือว่าครึ้มผ้าขึ้น ครึ้มผลมาอีกแล้วเนาะ
โดย
โรยโรยอ้าเจ้าปลูกหยังอะนะ
ปลูกผักบุ้ง
ปลูกผักบ้ง อืม ชักใจเบิ่งอ่า มันบ่ตายบ่น้องดานี่
บ่
อ้าเป็นหยังชะเมื่อยบ่นะ
อืม
ชะเมื่อยเมื่อยเนาะ
เออ
อืม ทางน้องเพิ่นยุ่มน้ำแล้วก็เพิ่นก็ โจะชะเมื่อย ว้าเป็นได้อันเฮือนครัวเจ้าน้องดา
พอใครแน่
อืมช่างเพิ่นเฮ็ดแล้วหรอบ่ โอ
โดย้
มื้อนี้เจ้าเฮ็ดหยังแน่น้องดา
ห้าขวบ
ล้างถ้วย โอ้โดยโดย
โดย
ป้าเนาะ ป้าไปผู้ไปพากันไปนั่งจะหน่อยจังมาหยุ่มอีก นั่งเชะเมื่อยอยู่ ไผชะนี่เอ้อหลานเจ้าว่าน้องละอ่ะสบายดีน้องละ สบายดี เฮ้อบ่เป็น เอาเจ้าว่าวคือเป็นใช่น้องละเฮ้ออาทุจ้านมมือทุจ้าสองเบื้องเร็วนมมือดู อ่าทางน้องเพิ่นบ่เป็นเนาะพ่อแม่พี่น้องเจ้าสิไปใช่นะเฮ้อ อ่าเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งเฮือนครัวของทางน้องเพิ่นก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อืม สบายด
สบายดีพี่น้อง
ีโดย
โดย
ยังบ่ได้กลับบ่
ยังจักหน่อย
จะหน่อยเนาะ คือว่าแหละผู้ ขึ้นผ้าขึ้นผลมาได้ <laughs> ไปน้องแรง แรงหน่อย <laughs> ไปนั่งดินอยู่อ่าพี่ จะหน่อยฝนตกได้นี่ ป้าผุนสบายดีเด้อช่าง
สวัสดี
อืมแล้วละบ่นะ
เนี่ย
เหลือแค่ใส่ประตูบ่
เอาไปกับเมื่อเก็บเมื่อน้ำเลย
อ
ปืระตูหัน
ม ปิดแบบนี้เลยบ่บัดนี้
กับมัดนี่แหละกับมัดมันนี่แหละ
อืม
กับเจาะหัน
อันนี้เฮือนครัวเพิ่นบ่
แม่นนะ
ป้าเนาะ ผู้ใดขี้ดื้อนี่จับขังไว้นี่เลยได้เนาะ
เออแล้วแหละ
<laughs> ออกมาได้เลยได้เนาะ อืมผู้อื่นมาอีกบ่นี่
แม่นยังยังบ่แล้วยังประต่างประตูนี่แหละ
โอ้โดยโดย
ยังใส่ประตูให้เพิ่น
ก็คือก็ขึ้น ประมาณครึ่งหนึงนะเนาะ
แม่น
อืมเฮือนครัวเนาะนี่เนาะ
เรือนครัวเรือนครัว เป็นได้เขาทาอยู่บ่
อืม เห็นยังนะ
จะได้เสริมใหม่อีกใส่ประตู
โอ้ นี่ก็คือพอแล้วเนาะ
กว้างหลายบ่ได้
<laughs>
ตีแป้นแผ่นหนึ่งเสริม
มือไปเติมมันไปไป
อืม ผลสิมาเลยเนาะ
มือจะว่ากันไหมคำนะ
แมนแมน
สร้างกลับก่อนเด้อ
โดยโดย
อยู่ดีมีแห้งอยู่ดีมีแห้ง
โดย นั่นก็คือปิดไว้บ่หากับอันกอยปูนใช่บ่อะนะ แทงน้ำ
เออแม่นแหละแห้งน้ำมันยังบ่แห้งอัดเปลี่ยนก่อน
อืม อัดไว้แบบนี้เลย ว้าเนาะ อื่นนี่คือสีแห้งดีแล้วเนาะ
เห็ด ยำผลมันก็เห็ดปุ๊บเห็ดแรงอยู่
อืม โดยโดย แดนไปแดนมาอยู่เนาะ อื่นนี่คือสีได้เอาเบิดเนาะอื่นนี่เนาะ
ไปเก็บนะมาแล้วก็สร้าง
โอ้นี่น้องผมเป็นน้อง แทงน้ำเนาะทางช้างเพิ่นกำลังอ่าติดกำลังเห็ดเนาะเห็ดหากระแล้วเนาะนี่ก็คือแบบอ่า สายค่าเวลาฝนตกมากะสิได้อ่าทางน้องเพิ่นก็สิได้ มีน้ำใช้ ถือว่าสะดวกสบายไปอีกแบบนึง อ่านี่เนาะ ดีอกดีใจนำทางน้องแรงน้อย <laughs> ที่มีเฮือนครัวหรือว่ามีสายค่าเนาะ บอนอ่าเก็บน้ำแน่ คักแล้วนี่ เพราะว่าหน้านี่ก็เป็นหน้าฝนแน่เนาะก็ต้องเฮ็ดไว้ ถ้าบ่เฮ็ดก็ทางน้องเพิ่นก็ อ่า สิได้หยุมน้ำตลอดได้เนาะน้องหล่ะเนาะ
โดย
นึ่งแล้วบ่ข้าวมื้อนี้น้องหล่ะ
อุ่นเอา
อุ่นเอา
โดย
อืม ได้หยังแน่กินแดงมื้อนี้
แกงไก่
ปิ้งไก่
แกงไก่
แกงไก่ยังบ่เบิดอยู่บ่แกงไก่นะ
โดย
ฮะ
โดย
โอ้ได้ไล่ยังชูช้างเพิ่นกินรอบเที่ยง ฮะ
ข้าวผัดอ้ายคนนี้ซื้อ
โอ้ข้าวผัดผู้ละกล่องเลย
โดย
อืมชูช้างเพิ่นกินนั่นบ่
โดย
โอ้โดยอันคือไก่แกงไก่นี่ไปชื่อมาใหม่มาเฮ็ดใหม่บ่
บ่ซื้อแต่วานนี้บ่าวเวียงซื้อมาให้แต่วานนี้
โอ้เอ้าแกงตั้งแต่บ้านนี่ยังบ่เบิดอยู่
บ่ยังเหลือตัวหนึ่ง
โอ้ <laughs> ชื่อชงเนาะโดยโดยอ่าเนาะ
โดย
อืม ก็คือห้องน้ำห้องในนี่ก็ลกแบบ บ่ได้แบบคัดของหยังบ่บัดนี้เจาะใหม่หรือบ่ฮูอ่าลอกก่อน
โดยโดย
อืม <laughs> ยังบ่ได้อาบน้ำเลยนี่เนาะ
ยัง ผัวก็ยังบ่สระ
อืม หัวก็ยังบ่ได้สระมื้อหนึ่งสระ เจ้าสระเทื่อหนึ่งนี่ แบบเจ้าว่าบ่ามือสระบ่
บ่ เราสระคุมื้อคุมื้อ
สระคู่มือเลย
โดย
อืม แต่ก่อนได้สะน้องละ
ก็ผมมันยาวหลายก็ โอ้ บางมื้อสระบางมื้อก็บ่สระ
โอ
แบ้บการสูบน้ำแล้วก็
อืม ใครดอกบัดนี้ มีสายค่าแล้วก็โต้งน้ำแม่นสะดวกสบาย
อาบเนาะ โดย
ยามฝนนี่ถือว่า เจ้าอันโต่งน้ำแทบบ่ทันนู่นแหละเพราะว่าน้ำมาหลายเด้
โดย โดย
ตักเข้าไปไว้ผู้ได้ในของโลกของน้ำผู้ได้เนาะ
โดย
สะดวกสบาย อืมอีหยังน่ะน้องละฮะ อีหยังให้ทูจ้าก็บ่เป็นนี่ <laughs> หลานเจ้าบ่
โดย
อืมญาติพี่น้องกันเนาะ โดยแม่เจ้าเฮ็ดหยังอยู่จ้ะน้องหลาเดี๋ยวนี้
นึ่งข้าว
นึ่งข้าว
อุ่นข้าวนะ
อุ่นข้าวอื
โดย
ม
บ่ได้มาข้าว
เพราะว่าข้าวเย็นได้อยู่แล้วเนาะ
โดย
อืมโดยโดย นี่แหละน้องละ <laughs> ป้าอันนี้ชีอันนี้ก็คือ ชีเฮ็ดหยังจ้ะน้องหลาบัดนี้ อันนี้บ่ได้ก่อบ่บ่ได้ก่อขึ้นบ่ทางนี้
ยังบ่รู้
อืมยังบ่ฮู้
โดย
อืม หรือว่าอันนี้ ต้องได้ต้องเดือได้เนาะน้องหลาเนาะ
โดย
หรือว่ามีแผนการเฮ็ดแบบต่อออกไปอีกบ่
บ่มี
บ่มีเนาะต้องอ่ามีบ่มีก็ต้องว่า ทางเบิ่งเนาะ ว่ามีสิมีอ่า
โดย
ผู้ใหญ่ใจดีแบบเพิ่นช่วยเหลืออีหยังเข้ามาอีกบ่เนาะเฮาก็ยังบ่ฮู้เนาะ
โดย โดย
โดยก็คือเจ้าดีใจบ่นี่อันนี้อันนี้คือเฮือนครัวบ่
โดย
อืมและทางนี้ได้สัตว์สิไว้เบิ่งเป๋าข้าวบ่
แม่น
โอ้เจ้าก็สิได้โค้งมาทางนี้แล้วบัดนี้บ่ ถ้ายามฝนยามหยังก็สิได้โค้งมาทางนี้
เราก็ยังบ่รู้บางเทื่อก็บางเทื่อก็
สิได้เจาะบ่
สิได้เจาะ
โอ้เจาะก็เป็นทางลงนี่ได้เนาะน้องล่ะ
โดย
อืม ถ้าบ่เจาะเจ้าสิได้โค้งยามผลก็ ถือว่าเปียกได้นี่
โดย
เขาเจาะมาทางนี้ก็ถือว่าดีคือกัน คน ถ้าผู้ใดขี้ดื้อก็ ขังไว้นี่เด้อน้องหล่ะเด้อ
โดย
<laughs> ให้อยู่นี่ได้อเนาะอืม ดีอกดีใจน้ำจ้ะ เนาะน้องละ
โดย
อืม เป็นได้โทรศัพท์เจ้าฉากแวดไว้อยู่บ่ อืมมันก็มีนั่นไพ่เข่าอยู่บ่คือบ่มีอ่า
มี
บ่มีแดดมื้อนี่ คืมผ้าคืมผลเบิดมื้อ
มีอยู่ดอก
อีหยังอันนี้ฮะ ให้แม่เจ้าเด้ โอ้ให้ทูจาบ่ทูจานี่ <laughs> เช็ดขี้มูก อืม เนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งแม่เจ้าก่อนแม่เจ้าเฮ็ดหยังจ้ะ
โดย
อุ่นข้าวเนาะ อืม คักแล้วแห้งแล้วนี่เนาะ อืม คุณผู้น้อยนี่กะแล่นกุนจุนนี่ เอาสบายดีแม่น้องแรงน้อย เฮ็ดหยังอะนะ
หุงข้าว
หุงข้าว
สบายดี
โดยเอาสบายดีเด้อเฮ็ดหยังอะนะ อืมหุงข้าวบ่
โดย
เอ้า ว่าอุ่นข้าวเลย
บ่มันอุ่น
โอ้บ่ได้อุ่น
อุ่นอุ่นเช้า
อืมก็เลยสิหุงข้าว
หุงข้าวกินบัดนี้
หุงข้าวกินกับหยังอะนะ
เอากันใส่เรือเว้นดิ
โอ้แกงไก่ อ่าเนาะ บ่มีประตูปิดก็เลยลมเนาะ
โดย
อืม
ก็แช่ชักแช่ชักเฮ็ดก็ เฮ็ดทำพี่ดอกหนึ่งแกงก็เป็น
เฮ็ดหยังอะนะ
โอ้มือมือหดเฮ็ดกินนั่งให้มักมาใส่แช่จะเกิดชามไว้อยู่
<laughs> ไปเก็บอยู่ใช่นะ
จัก นี่ต้มห้อยเอานี่
อืม หอยอยู่ใช่น้องดานะ อืม ให้บ่ได้อันนั่นบ่นะบ่ได้แบบ ดึงสายออกบ่ปาดออกรถ อืม ทันใจเนาะปาดออกรถ <laughs> อืม พอบ่ซ้ำน่ะ
พอแล้วไปกินเบิด
อืม นี่ก็บัดคุยนี่ก็ได้เด้เนาะ
เออ เสียงปากไฟนะ
ก็เจ้าเนี่ยมาอ้า หอยหอยกว้างบ่
อืม
อืมเพิ่นไปเก็บอยู่ทางไหนอันนี้
เดี๋ยวน้ำมาป้อง
โอ้ เก็บแต่เช้าผู้บ่
อืมนี่ก็เก็บ
อืมบ่ได้ขายบ่นี่
ขายแล้วคนคอยจะมาชื่อ
โอ้ โลเท่าไหร่นะขายอยู่ทางพี่
จักเด้
อืมผุนผุน ด่วนพื้นกะสิตกเด้ อืม นี่บ่ไม้อันที่ไปหักอ่ามาอ้อยไผ
โดย
<laughs> พอได้จุ อ่าอ้อยพื้นไผตอนเวียงตอนเช้าเนาะ ดีแล้วบัดนี้มีหม้อใหญ่เลย <laughs> แต่เก่าหม้อน้อยเนาะ อืม
จองกูป่าใช่ปะ
หมอพดแล้วบ่
ยัง
หมอพดผู้บ่จังเอาลงใส่
โดย
อืม
กินหลายเสือเติบได้หุงกิน
อืมโดยโดย อันนั้นคือเฮือนครัวบ่ที่อันช่างเพิ่นเฮ็ดอ้อมใส่ตานาง
โดย โดย โดย
อืมแล้วบัดนี้
จะเอานี้มันนี่มันหกอันนี้ลงไปหากก็มาข่าวจะพูดนัดกึบ
อืม
ตอนนี้ ตอนนี้จะเอาข่าวมาปาไว้นี่ข่าวมันเฮานอนนะมันหก
แล้วก็บัดนี้อันสิเจาะทางลงทางนี้บ่
จะ บอกไปเจาะ
แล้วสิโค้งเอาโค้งไปทางนั้น
คือโกงเอา
อืมบัดยามฝนตกแบบแห้งๆเลยซะบ่เปียกเบิดบ่
นึกหาใส่กุ๊ก
โอ้ใช้กรุ๊บเอา
โดย
อืมเพราะว่าอยู่นี่มันเป็นหยังมันหกมันหยังบ่
ใส่ บ่มันหก
อืมสิไว้เป๋าข้าวแน่
สอบข่าวเด้บอนบอน
อืม
บอนเฮานอนเด้มันคาย
โอ้บัดนี้สิย้ายลงมานี่
เออมันใหญ่มาปาไว้นี่มันหก
อืม
มันสิเอาลง
ดีใจบ่บัดนี้ดีใจบ่แบบ มื้ออื่นนี่ทางช่างเพิ่นมาใส่ประตูก็แล้วได้นี่เนาะ
โดย โดย
อืมดีใจนำเด้อ
โดย
<laughs> แต่อันนั้นก็แบบ โต๊ะตั้งก็สิป้าไปหันบ่ หรือว่าสิย้ายมานี่บ่
เขาบ่ฮู้ เขาบ่ฮู้ก็เอาไว้ในคนครัว
อืม อ
ตอนนี้คืนไปหอยไว้หนึ่งเข้าดูล่าง
ม อืม โอ้สิได้โค้งสิได้หยังแน่เนาะถ้าว่าเจาะทางนี้ก็ถือว่าเหมาะเลยนี่ลงทางสะดวกสบาย
บ่ฮู้จักผู้ช่างแล้ว
โอ
จัน้ จันเจ้าเบิดกับจันไก่ขึ้นเจ้า
ยันไกลขึ้นอีก
โดย
อืมบัดนี่ได้ซะถ้าบ่เฮ็ดประตูปิดนี่ต้องไกลขึ้นคือเก่าได้นี่
เอาผู้ช่างเราบ่เฮ็ด
อืมบ่เฮ็ดก็ต้องเฮ็ดเองนะบัดนี้เนาะ
โดย
มักแบบใดก็เฮ็ดเอาเองบัดนี้เนาะ
โดย
อืมถือว่าคักแล้วเนาะ
โดย
สิได้ย้ายลงไปทางพุ่นคือเก่า
โดย
อืมสิได้โค้งไปทางนี้อีกถ้าฝนตกแห้งๆใส่กุ๊บแม่นบ่
โดย โดย
อืม ดีใจนำเด้อ ที่มีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นช่วยเข้ามาเรื่อยๆเนาะ
โดย
มันแห่ทรายนี่ได้ซะ
โดย
เดือบ่นี่หรือว่าสิเฮ็ดแบบเพิ่น
ใช่ เหลือแล้ววะฉันจะซ่อนเข้า
อืมแบบช่อนดอกช่อนข้าว
โดยซ่อนซ่อนไว้
อืม ถ้าว่ามีผู้ใหญ่เพิ่นแบบอยากต่อเติมให้ อีกอะถือว่าแห่ทรายเฮาก็มีเนาะ
โดย
อืมเบาบ่ได้แบบนี้เนาะ
โดย
ดีอกดีใจนำ
โดย
อ่ะทั้งลูกก็สิได้กลับก่อนเด้อซะเด้อดีใจนำที่มีผู้ใหญ่ใจดีแบบเพิ่นช่วยเข้ามาเรื่อยๆเนาะเพราะว่าตอนนี้กำลังสิหุงข้าวเนาะ
โดย โดย โดย
อืมหมอพดเลยฮะ อ่ะกลับก่อนนะสบายดีเด้อ
สบายดีเด้อเฮาดีมาแห้งให้รับน้ำรวย
โดย
ให้เงินหอดทาน
โดยมือใหม่ก็กลับมาใหม่เนาะ
โดย
โดยโดยอ่าดีอกดีใจนำพุ่นเดี๋ยวสิให้ทั้งแม่น้องแดงเพิ่นหุงข้าวต่อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าอ่าเพิ่นบ่ได้อุ่นข้าวเนาะมื้อนี้เพิ่นสิอ่าหุงข้าวหรือว่ากินกับแกงไก่ต้มไก่เนาะโอ้เป็นตาแซ่บได้นี่พุ่นดีโทอ่า มีผู้ใหญ่ใจดีแบบเพิ่นช่วยเรื่องอ่าหมอเนาะแต่ก่อนนี่ทั้งแม่น้องแดงเพิ่นสิมีหมอน้อยๆเนาะตอนนี้ก็มีหมอใหญ่แล้วเนาะดีอกดีใจนำ อ่าแม่เจ้าหุงข้าวอยู่น้องละ <laughs> แม่เจ้าบ่ได้อุ่นข้าวซับแม่เจ้าหุสิหุงข้าว
โดย
กินกับแกงไก่ต้มไก่ <laughs> แซ่บได้น้องน้องละเนาะข้าวหุงเนาะ
โดย โดย
อืม มื้อนี้กะเอื้อยกะแวะเข้ามาเยี่ยมมายามเจ้าคือเก่าเนาะหรือว่าถือว่าเพื่อนครัวเจ้านี่ผู้อื่นนี่ทางช่างเพิ่นสิมาใส่ประตูประตูก็คือแล้วเนาะ
โดย
ก็สิได้ย้ายฮุบครัวลงมาลุมอีกเนาะ
โดย โดย
อืมก็สิได้พี่แหละโค้งลงมาพี่แหละ
โดย
ถ้าเจ้าบ่เจาะ เฮ็ดประตูทางนี้เนาะ
โดย
อืม เอื้อยก็สิได้กลับก่อนเด้อฉันน้องหลาเด้อ
โดย
โดยโดยดีอกดีใจนำเนาะ
โดย
ดีใจบ่
ดีใจ
เพื่อนครัวก็แล้วแหละเนาะ
โดย
อืมอาสบายดีน้องละ
สบายดีไปทางปลอดภัยเด้
โดยเนาะ
อ
อ่าเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ดีอกดีใจนำทั้งน้องเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเนาะที่เฮือนครัวเพิ่นเนาะก็ถือว่า อ่าเรียบร้อยได้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็แค่อ่าช้างช้างเพิ่นสิมาใส่ประตูให้กับทั้งน้องเพิ่นนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็สิได้ย้ายครัวลงมาลุมอีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่าทั้งเทิงนี่ทั้งแม่ของน้องสิเอา เข่าออกมานอกเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่าก็ใกล้ห้องอยู่ห้องนอนก็ถือว่า คายแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้ก็มาดีอกดีใจน้ำน้องเพิ่นคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเนาะตอนนี้ก็พุ่นพ่อแม่พี่น้องเนาะ อ่าพุ่นก็ ถือว่า สิตกลงมาอีกแล้วนี่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ อ่ะก็คือประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะชาบัวก็สิได้กลับก่อนเนาะฝากติดตามชาบัวในเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์เนาะพอมีกำลังใจหรือว่าถ่ายคลิปลงไปเรื่อยๆเนาะชาบัวก็สิได้ขอกล่าวคำว่า สบายดีสบายดี